คลิปนี้มาดูเรื่องของสัญญานะครับ สัญญาเนี่ยนะฮะใน กฎหมายเนี่ยเราต้องทำความเข้าใจนะครับว่าคำคำนี้ มันจะหมายถึงการที่ บุคคลเนี่ยนะฮะ สองคนหรือสองฝ่าย นะฮะ มีความประสงค์ที่จะจะทำนิติกรรมต่อกัน นะฮะ ก็คือฝ่ายหนึ่งเนี่ย ทำนิติกรรมเป็นฝ่ายเสนอ อีกฝ่ายหนึ่งก็ ทำนิติกรรมเหมือนกันแต่เป็นฝ่ายสนอง เมื่อคำเสนอคำสนอง นะฮะมาเจอกัน ก็คือบุคคลทั้งสองคนเนี่ย เมื่อเจอกัน นะฮะก็คือมีคำเสนอคำสนองมาเจอกันปุ๊บเนี่ย สัญญาก็จะเกิดครับ แต่คราวนี้เนี่ย ปัญหา ที่เราต้องศึกษากฎหมายกันในในแง่มุมนะต่างๆเนี่ยก็เนื่องมาจากว่า เวลาที่มันเกิดข้อพิพาทกันเนี่ยนะ คำว่าข้อพิพาทเนี่ยก็คือทะเลาะกันนะ เกิดการทะเลาะกันนะฮะว่า ข้อตกลงนี้เป็นข้อตกลงหรือยัง อะไรอย่างเงี้ยหรือสัญญาเกิดหรือยังหรือหรือสัญญายังไม่เกิดเพราะว่ามันมีผลต่อการการได้การเสียของของแต่ละคนแต่ละฝ่าย เมื่อมันเกิดการได้การเสียกันอย่างเงี้ย มันก็ต้อง เราในฐานะนักนักศึกษากฎหมายซึ่ง อาจจะต้องเป็นคนไปตัดสินกฎหมาย อาจจะเป็นคนจะต้องไปตัดสิน นะเหตุการณ์ต่างๆ คือเราต้องเข้าไปไปไปยุ่งเกี่ยวกับเนี่ยเรื่องราวต่างๆใน ในข้อพิพาทของคนเราอยู่แล้วนะฮะ คราวนี้เนี่ยในเมื่อเราเป็นนักศึกษาเนี่ย การศึกษาใน ในแบบไหนล่ะ ที่เรา เราน่าจะทำให้เราเกิด ประสิทธิภาพสูงสุดแก่แก่ตัวเราในการศึกษา ผมก็เลยมองว่าเนี่ยวิธีการศึกษากฎหมายเนี่ยถ้าเราตั้งเป้าว่า เราศึกษากฎหมายไอ้ตรงเนี้ยสมมติเราศึกษากฎหมายเรื่องของสัญญาเนี่ยนะฮะ ในประเด็นเรื่องของการก่อให้เกิดสัญญาเนี่ย มันมีประเด็นอะไรที่ที่เราจะต้องศึกษาบ้าง และแง่มุมที่เราจะต้องศึกษาตรงเนี้ย มันจะช่วย มันจะช่วยอะไรเรานะเอาละครับเรามาดูนะฮะ คือ ในเรื่องของสัญญาเนี่ยนะในหมวดที่หนึ่งนะก่อให้เกิดสัญญาเนี่ย อันนี้นะฮะ ถ้าเราทำความเข้าใจอย่างที่ผมได้เรียนมาเมื่อเมื่อครู่เนี่ยว่า เมื่อคำเสนอและคำสนอง มันมันมันต้องตรงกันสัญญาเกิดครับ แต่ครั้นี้ไอ้การเกิดของสัญญาเนี่ยที่บอกว่าคำเสนอ คำสนองต้องตรงกันเนี่ยนะ มันมีมันมีหลายหลายเงื่อนไขที่ทำให้คำเสนอและคำสนองไม่ต้องตรงกันทั้งทั้งที่ ทั้งสองฝ่ายบอกว่ามีสัญญาแล้วฝ่ายหนึ่งเนี่ยจะอ้างว่ามีสัญญาเพื่อจะเอามาบังคับ อีกฝ่ายหนึ่งบอกว่าโอ้ยมันยังไม่เป็นสัญญาเลยคุณจะมาบังคับผมได้ยังไงใช่ไหมฮะมันก็เลยเกิดข้อพิพาทนะพอเกิดข้อพิพาทเราก็ต้องมาดูนะเอาดูประเด็นแรกที่บอกว่าคำเสนอคำสนองต้องต้องตรงกันนะนะฮะ ก็มีประเด็นว่า ประเด็นตามมาตราสามร้อยห้าสิบสี่ ที่บอกว่าคำเสนอจะทำสัญญา อันระบ่งระยะเวลาให้ทำคำสนองนั้น ท่านว่าไม่อาจจะถอนได้ภายในระยะเวลาที่บ่งไว้ ความอย่างเงี้ยอ่านแล้วเนี่ยเข้าใจว่ายังไงครับ คือคือเรื่องของคำเสนอเนี่ยนะฮะ ถ้าเราบอก กับฝ่ายที่รับคำสนองนะฮะ ฝ่ายที่รับคำเสนอของเรานะ คือถ้าเกิดเราเราเสนอไปหา หาอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ย ถ้าเราบอกเขานะอันนี้กรณีอย่างนี้เนี่ยนะถ้าเราบอกว่ามีระยะเวลาให้ทำคำสนองมานะ ตรงเนี้ย คำเสนอของเราเนี่ยนะ ถ้ามีระยะเวลาอย่างนี้นะ เราจะถอนไม่ได้เลยครับ คำว่าท่านว่าไม่อาจจะถอนได้ภายในระยะเวลาที่บ่งไว้คือถอนไม่ได้เลย คำเสนอเนี่ยนะ ถอนไม่ได้เลยจนกว่าระยะเวลานั้นจะจะสิ้นสุดหรือจนกว่าอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ย จะจะบอกปัดเดี๋ยวจะมีอีกมาตราหนึ่งที่จะพูดถึงว่า ถ้าเกิดเขาบอกปัดมาโอเคเลยเราเราหลุดพ้นนะเพราะฉะนั้น เมื่อเรามีคำเสนอที่บ่งบอกระยะเวลาเช่น บริษัทกอไก่ มีคำเสนอขายสินค้าหน้ากากอนามัย นะจำนวนล็อตหนึ่งเนี่ยนะฮะ ในราคาเท่านี้บาทนะฮะแล้วก็ให้ทำคำสนองมาภายในเจ็ดวัน นะ ภายในเจ็ดวันเนี่ยนะฮะ เราบริษัทกอไก่ในฐานะที่เป็นผู้ทำคำเสนอเนี่ย เท่ากับว่าได้มีการบ่งระยะเวลาไว้ เมื่อมีการบ่งระยะเวลาไว้ถ้าบริษัทขอไข่ไม่ตอบรับ นะภายในเจ็ดวันอันที่หนึ่ง นะอันที่สองถ้าบริษัทขอไข่บอกปัดก่อนนะ แล้วก็คำเสนอของเราก็สิ้นความผูกพันแต่ว่าประเด็นของเราตรงนี้นะฮะ ประเด็นตามมาตราสามร้อยห้าสิบสี่เนี่ย กฎหมายวางหลักให้เราเอาไว้ยึดนะยึดถือเลยนะว่าคำเสนอที่บ่งบอกระยะเวลาไว้ ห้ามถอนถ้าจะถอนคำเสนอห้ามถอนอย่างเด็ดขาดเท่ากับว่าคำเสนอของเราวาจาของเราเนี่ยเป็นวาจาศักดิ์สิทธิ์นะฮะ ก็คือศักดิ์สิทธิ์ในอีกในอีกฝ่ายหนึ่งนะแล้วก็ ศักดิ์สิทธิ์ในฝ่ายเราด้วยที่ว่าผูกพันเราผูกมัดเราให้เราต้อง นะปฏิบัติให้เราจะต้อง ยึดถือคำเสนอที่เราเสนอไปแล้ว ห้ามเปลี่ยนแปลงเด็ดขาดห้ามโลเลห้ามลังเลเมื่อปล่อยคำเสนอไปเมื่อไหร่เราต้องผูกพันกับคำเสนอนั้นเห็นไหมฮะ นี่คือมาตราแรกในเรื่องของหมวดที่หนึ่งก่อให้เกิดสัญญานะครับเอาละมาตราสองแล้วครับ มาตราสามร้อยห้าสิบห้า บุคคลทำคำเสนอ ไปยังผู้อื่นซึ่งอยู่ห่างโดยระยะทาง และก็ไม่ได้บ่งระยะเวลาไว้เนี่ยนะฮะ ไอ้ตรงเนี้ย ไม่ได้บ่งระยะเวลาให้ทำคำสนองไว้เนี่ย ฮะประเด็นก็คือว่า จะถอนคำเสนอของตนนะ ภายในเวลาอันควรคาดหมายว่าจะได้รับคำบอกกล่าวนั้น ท่านว่า หาอาจถอนได้ไหม กรณีตามมาตราสามร้อยห้าสิบห้าเนี่ยก็คล้ายๆกับกรณีตามมาตราสามร้อยห้าสิบสี่ กรณีตามมาตราสามร้อยห้าสิบห้าเนี่ย เป็นเรื่องที่เราเสนอนะฮะ คำเสนอของเราเนี่ยไปยังไปยังผู้ผู้รับนะฮะ คำเสนอของเราเนี่ย <coughs> ผู้รับเนี่ยนะฮะ ผู้รับคำเสนอของเราก็คือผู้ที่อยู่ห่างโดยระยะทางอย่างเงี้ยอยู่คนละจังหวัดอย่างเงี้ยนะ อยู่คนละจังหวัดอยู่คนละประเทศก็ว่าได้อย่างเงี้ยนะ แล้วเราก็ไม่ได้บ่งระยะเวลาให้ทำคำสนองไว้ด้วย คือไม่มีการกำหนดระยะเวลาไว้เนี่ยอาจจะเผลอเลอหรืออาจจะจงใจก็แล้วแต่ แต่ถ้าเป็นกรณีอย่างนี้เนี่ยนะ และในทางปฏิบัติเราเนี่ยนะ เราจะเราต้องดูว่า คำสนองจะมาภายในระยะเวลาเท่าไหร่อย่างเช่นโดยปกติเราบอกว่าเราส่งคำเสนอนี้ไป นะคำสนองจะมาภายในหนึ่งอาทิตย์ แต่ปรากฏว่าหนึ่งอาทิตย์เนี่ย ถ้าคำสนองเนี่ยนะ ไม่มานะไอ้ตรงเนี้ยคำเสนอมันก็จะสิ้นความผูกพันนะแล้วก็ แต่ก็คือว่าเราก็สามารถที่จะถอนได้ โดยที่ว่าถ้าบอกว่าปกติแล้วอาทิตย์นึงเนี่ยเขาเขาจะต้องส่งคำคำสนองมาแล้วแต่ปรากฏว่าเขาไม่ส่งคำสนองมาเพราะฉะนั้นถ้าเกินอาทิตย์อย่างเงี้ยเราสามารถที่จะถอนนะถอนเพิกถอนนะหรือบอกถอน คำเสนอของเราได้ นัยยะตามมาตราสามร้อยห้าสิบห้าก็จะมีความหมายอย่างเงี้ย นะก็คือว่าถ้าห่างกันอยู่ห่างกันโดยระยะทางการส่งคำ คำเสนอไปไปยังผู้ผู้รับ ผู้รับ ควรจะตอบกลับมาภายในเท่าไหร่และภายในระยะเวลานั้นเนี่ยเราจะบอกถอนไม่ได้นะแต่ถ้าเกิดเกินไปแล้วเนี่ยเราถึงจะบอกถอนได้นะครับนี่คือนัยยะของมาตราสามร้อยห้าสิบห้า มาตราสามร้อยห้าสิบหก มาตราสามร้อยห้าสิบหกเนี่ยนัยยะของของเขาเนี่ยหมายถึงอะไรครับ คำเสนอ นะทำแก่บุคคลผู้อยู่เฉพาะหน้าไอ้ตรงเนี้ยนะฮะ โดยมิได้ บ่งระยะเวลาให้ทำคำสนองนั้น เสนอณที่ใดดูคำว่าที่ใดนะฮะ เวลาใดเห็นไหมฮะจะมีทั้งเรื่องของสถานที่และมีเรื่องของ เวลา ตรงเนี้ยหัวใจน่าจะเป็นหัวใจของคำเสนอคำสนองที่ ที่บุคคลไม่ได้อยู่ห่างโดยระยะทางก็คืออยู่เฉพาะหน้ากันเนี่ยนะ ก็คือเสนอเมื่อใดเวลาใด นะ เนี่ย ย่อมจะสนองรับได้แต่ณที่นั้นเวลานั้นนั่นหมายถึงทันทีเลยนะฮะทันทีเลย ก็คือว่าคำเสนอคำสนอง ที่มีการเสนอสนองต้องตรงกันนะฮะกับคนที่อยู่เฉพาะหน้ากันเนี่ยนะอยู่ต่อหน้ากันเนี่ยนะฮะตรงเนี้ย เกิดทันทีเลยนะฮะ ความข้อนี้ท่านให้ใช้ตลอดถึง การที่บุคคลคนหนึ่ง ทำคำเสนอไปยังบุคคลอีกคนหนึ่งทางโทรศัพท์ด้วย ตรงเนี้ยผมตั้งข้อสังเกตว่า บทบัญญัติมาตราเนี้ย ตอนที่มีการยกร่าง ตอนนั้นโทรศัพท์เริ่มใช้แล้วนะฮะ ร้อยกว่าปีร้อยกว่าปีที่แล้วเนี่ยนะฮะโทรศัพท์เริ่มใช้พอเริ่มใช้ปุ๊บมันเป็นวิทยาการสมัยใหม่ แล้วก็วิทยาการสมัยใหม่อันเนี้ยมันทำให้การติดต่อสื่อสารเนี่ยเกิดขึ้นได้ทันทีเลยอะสมมติว่าเรายกหูโทรศัพท์ไป ยกหูโทรศัพท์แล้วเนี่ยโทรไปหาเพื่อนที่อีกจังหวัดหนึ่งอีกประเทศหนึ่งเนี่ย มันมันสามารถติดต่อได้ทันทีเลยในช่วงนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยการการการจะตกลงอะไรกันเนี่ยนะที่ที่ใช้โทรศัพท์เนี่ยนะ กฎหมายก็รับรองว่านะฮะ รับรองอย่างนี้นะก็คือให้ใช้ได้ ก็คือ ก็คือมีผลบังคับได้ถ้าเป็นอย่างนี้นะฮะมีผลบังคับได้ทันทีเหมือนกันนะครับ แล้วกรณีวิทยาการสมัยใหม่เทคโนโลยีสมัยใหม่ปัจจุบันอย่างไลน์เนี่ย มีทั้งภาพมีทั้งเสียงโอ้โหอันนี้อันนี้ยิ่งชัดเลยนะฮะเพราะฉะนั้นการตีความข้อกฎหมายตรงนี้ถ้าเกิดมีการถกเถียงกันว่าไม่ได้ใช้โทรศัพท์นะแต่เป็นการใช้ไลน์นะคุยกันทางไลน์คุยทาง Messenger คุยทางแอปพลิเคชันที่เขามีบริการอย่างเงี้ย จะจะใช่ไหมอ่ามันก็ต้องมาดูมาตรานี้ครับ มาตรา สามร้อยหกสิบแปด สัญญานั้นท่านให้ตีความไปตามความประสงค์ในทางสุจริตโดยพิเคราะห์ถึงปกติประเพณีด้วย ตอนนี้ปกติประเพณีในการติดต่อสื่อสารกันเนี่ยเราสามารถติดต่อกันนะทางภาพทางเสียงได้อย่างเงี้ยเวลาเราทำข้อเสนออะไรกันเนี่ยเห็นไหมฮะ มันก็มันก็ย่อมมีผลผูกพันตามกฎหมายเพราะฉะนั้นการตีความในส่วนนี้ นะฮะก็ เราสามารถที่จะทำความเข้าใจนะในข้อกฎหมายอย่างนี้ได้เห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นในส่วนของการก่อให้เกิดสัญญานะครับ ในเราได้มาตรา สามร้อยห้าสิบสี่ สามร้อยห้าสิบห้า สามร้อยห้าสิบหก และ สามร้อย หกสิบแปด นะครับในคลิปแรกนี้นะฮะแล้วก็เรามาต่อกันในคลิปหลังดีกว่าครับไม่งั้นเดี๋ยวคลิปจะยาวมากนะครับ